อย่างสวัสดีครับ อ่าพบกันอีกแล้วนะครับ คือ วันนี้จะมาสอน วิธีเปลี่ยน ยางกดโซ่นะครับ คือตัวนี้นี่ ตัวนี้ เป็นตัวนี้ ชัดไหม เออโอเค ตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกคือ เราต้อง ขันน็อตเบอร์แปดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่าง อีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามตัวนะครับ แล้วก็มีฝาครอบ ปกติ เครื่องนี้เป็นเครื่อง เวฟร้อยดีร้อยนะครับ ประมาณนี้ จะเหมือนเหมือนกันนะครับ รถคันนี้จะเป็นเอ่อ ไอ C เก้าสิบ หรือเปล่า ไม่ใช่ ครับตัวนี้ก็มีสองตัวนี้นะครับ ด้านบนด้านล่างนะเบอร์แปด พอเราขันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงออกมา เอ้ย ไม่เล็กดูด อ่ามึงเนี่ยทำไมแน่นจังวะ กัดมาดึงออกไง ใส่มือเดียวดึงไม่ออก นี่ละฟ้านี่ละ ฝาครอบจานจานไฟนี่ ดึงออกได้นี่ ดึงมาได้ดึงไงเออโอเคเอาฟังถึงได้ซึ่ง เออโอเคก็ ออกมาแล้วนะครับ อ่าโอเค มาต่อไปเรา จะมาดูวิธีการ อ ถอดจานไฟนะครับ เนี่ยตัวถอดก็จะเป็น ตัวนี้ จะมีหลายรุ่นนะครับ จะถอดบางรุ่นก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้ ตัวถอดจานไฟ มา อันดับแรกเราก็ ยิงน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ขันตัวนี้ออกโอเค แล้วก็จะมีแหวนรองตัวหนึ่ง ทีนี้ อันนี้คือผมถอดเอาไว้แล้วนะครับ ผมจำลองให้ดูเฉยนะครับ อันนี้ผมถอดเอาไว้แล้ว ผมทำสอนวิธีการ อันดับแรก แล้วก็คลาย เนี่ยเนี่ยสังเกตดีๆ เนี่ย คลายตัวนี้ออกให้เกือบ ให้หัวแหลมๆออกไปสุดๆนะครับ ออกไปห่างๆประมาณ จะมีด้านในบอกเนี่ยประมาณนี้ เพื่อให้เกลียวตัวนี้ ไม่ไปชน นะครับไม่ไม่ไปชนด้านในก่อน เพราะตัวนี้จะเป็นตัวดัน ต้องคลายออกให้เยอะเลย เราก็มาขัน อะไรวะ เราก็มาขันให้เข้ากับเกลียวตัวนี้นะครับ จะมีเกลียว ในจานไฟจะมีเกลียวนี้นะครับนี่นี่นี่โอเค มา ขันเข้าเลย หมุนให้สุดนะครับ หมุนให้เข้าไปสุด อุปกรณ์ตัวนี้ก็หาซื้อตามร้าน อุปกรณ์ขายเครื่องมือพิเศษได้นะครับ ตัวดูดจานไฟนะ ทีนี้พอเราขันตัวทางตัวนี้เข้าไปสุดแน่นแล้วอ่ะเราล็อกแน่นแล้ว ต่อไปเราก็ เอาเบอร์ยี่สิบสี่ก็ได้ ผมจะใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ มือสั่นนิดนึง ข้าวยังไม่ได้กิน เอามาล็อกกับตัวนี้ เพื่อจับไว้ไม่ให้ตัวนี้มันเคลื่อน อ่า ทีนี้ ตัวนี้ เราก็หมุนเข้า เพื่ออย่าให้ตัวนี้ขยับนะครับ หมุนตัวนี้ ให้มันไปดัน ตัวนี้จะเข้าไปดันเพื่อให้ตัวนี้ดูดออกมา เพื่อให้ตัวนี้ ดัน ตัวนี้เข้าไปดันให้ตัวนี้ออกมาข้างนอกนะครับ หมุนเนี้ย จับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ หมุนเนี้ย มันก็จะค่อยดูดออกมา ปึ๊บ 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 อ่า โอเค พอทีนี้เราก็จะได้เป็นจานไฟเงี้ยออกมานะครับ ออกมาเงี้ย ข้างนอกเลย โอเค แล้วก็ ถอดจานไฟออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววางไว้ ต่อมา เราก็ เรามา ขันน็อตสองตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวครอบวงกลมตัวนี้ไว้ ข้างในจะเป็นโอลิงนะครับกันน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ข้างในด้านเนี้ยจะเป็นโอลิงเป็นยางโอลิง เดี๋ยวเขาเราขันน็อตสองตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่ะ ผมไปใช้เป็นตัวนี้นะ เป็น ตัวกระแทกนะครับหรือหัวระเบิดบางคนเรียก จะเป็นตัวกระแทกให้มันขันออกง่ายนะครับเพราะตัวนี้ เครื่องไม่เคยรื้อสักทีนะครับเพิ่งรื้อเป็นครั้งแรกนะครับ กาดจะแน่นหน่อย เดี๋ยวผมขอทำแป๊บหนึ่งนะครับ ไปลอง นี่นะครับ
บ่มีน้ำมัน
ขันสองตัวนี้ โอเค ต่อไป แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ
ได้
มันก็แน่นนะครับ เดี๋ยวผมขอสอบก่อน มีที่ให้ดึงนะครับแล้วแงะ หน่อยๆก็น่าจะออกแล้วนะครับ มา โอเคทีนี้ผมก็ ถอดออกแล้วนะครับเราค่อยๆดึงออกมา
ก็ตรวจทุกคนเลยใหญ่ทาง
อ่ะพอถอดออกก็จะเป็น รูปร่างประมาณนี้นะครับ กระบอกลำโซ่ทำงานปกติ นี่ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ อ้าวนี่นี่ ตัวนี้ มัน มันกลมหมดละ เนี่ย ตัวนี้นะครับ กลมหมดแล้วมันไม่มีเขี้ยวเลย นี่คือของเดิมนะครับ ที่มันหมดสภาพแล้ว เรารอดูของใหม่อันนึงนะครับที่ผม ผมซื้อมาไว้เป็นของ ของแท้นะครับ อืมนี่คือของเอ่อ ที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู นี่นะครับ นี่เป็นอย่างเงี้ยมันจะมีฟัน เทียบกับของเดิมนะครับ อ๋อไม่หายไปไหน เนี่ย อันนี้คือของที่เพิ่งถอดออกมานะครับ ของเก่านะครับ อันนี้คือของใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ออกนะครับ คือตอนนี้ผมได้ ทำลูกใหม่นะครับนี้ ก็เลยได้ถ่ายคลิปทำให้ดูสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นยางกิ้งโซ่ตัวนี้อยู่ตรงนี้ ที่มีน็อตล็อก โซ่ผมก็เลยยานก็เลยใส่ง่ายนะครับ ถ้าของใคร ไม่ได้ถอดชุดหัวออกนะครับ ก็ โซ่ก็จะตึงสักหน่อย โซ่จะตึงเราก็จะต้องเอ่อ คลาย ตัวนี้ คลายแรงดันนะครับ ของกระบอกโซ่คือถอดออกมาเบอร์สิบ เราก็สามารถกดกระบอกลงได้ ตัวนี้คือผมไม่ได้คลายนะครับ เพราะว่าโซ่ผมยานอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ทำการติดตั้ง เข้าไปนะครับ เราก็วางเข้าไป เขี้ยว เขี้ยวของตัว ยางกิ้งตัวนี้ก็จะมาอยู่มาขบกันนะครับ พอดีกับโซ่นะครับ ตอนทำงาน มันก็จะกิ้ง จะเป็นตัวรองนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เย้ โอเค ต่อไปแล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมครับผม